น้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำพริก น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบพริกเขียวนะครับ คุณแม่บ้านบอกโอ้หอมอ่ะ หอมมะนาวอ่ะเมื่อวานเราได้มะนาวมาจาก มะนาวจากที่ไหนนะ พิจิตร มะนาวมะนาวจากพิจิตรนะครับ นี่เลยครับ น้ำจิ้มน้ำจิ้มหอมมากๆเลย กุ้งก็เริ่มแล้ว อบเกลืออบเนย กุ้งกระทะอบเกลืออบเนยนะครับต้องบอกว่า คราวที่แล้วติดใจนะครับ หลายท่านชมแล้วบอกโอ้อยากกินอยากกิน ก็ลองไปทำกันดูได้นะครับสำหรับน้ำจิ้มก็สูตรใครสูตรมันครับ จะเผ็ดจะหวานจะเค็มเผ็ดแค่ไหนเผ็ดหนึ่งสองสามได้เลย อันที่ใส่ไปคืออะไรนะครับ
คนอร์ค่ะเพิ่มรสชาติหน่อย
เริ่มรสชาติด้วยคนอร์นะครับ อบมานะครับ กลับไปกลับมาสักห้านาที ปิดฝาสลับกันนะครับ จะสุกเร็วแล้วมันจะหอมมากๆ ก็ต้องบอกว่ากุ้งก็เริ่ม เปลี่ยนเป็นสีส้ม อมแดงอมชมพูนะครับ หอมมากๆหอมมากๆนะครับ วันอาทิตย์เย็นๆสี่โมงเย็นกว่าๆแบบนี้นะครับ ก็แนะนำอร่อยมากๆครับ เดี๋ยวรับประทานกับข้าวร้อนๆนะครับ น้ำชาไหม <laughs> โอ้ไม่ใช่ดิ เรามีนี่ครับ น้ำอะไรนะ เรามีน้ำอะไรนะ อ่าวันนี้เรามีน้ำตาลสดครับ เคลียร์เขาคอเคลียร์กันไปด้วยน้ำตาลสด อ่าวันนี้เรามีน้ำตาลสดครับ เคลียร์เขาคอเคลียร์กันไปด้วยน้ำตาลสด แม่บ้านบอกว่าต้องพลิกกลับข้างกลับไปกลับมา แล้วก็ชิมด้วย ข้าวร้อนๆข้าวร้อนๆรับประทานนะครับ ตักใส่กระมังครับ นี่ครับ เมนูง่ายๆครับ ก็แนะนำกันครับ มาชมแล้วก็มาชิมมาทำเองได้ครับ ไปซื้อแม่กองเฮ้ย มหาชัยแค่นี้เอง สมุทรสาคร น้ำลายไหลน้ำลายไหลครับ มารับประทานอิ่มอร่อยด้วยกันนะครับ กับเมนู กุ้งกระทะ อบเกลืออบเนย หอมหอม สุก อร่อยจากมหาชัยครับ อร่อยแน่แน่ มาชิมกันครับ น้ำจิ้มน้ำจิ้มหอมมากๆเลย กุ้งก็เริ่มแล้ว อบเกลืออบเนย กุ้งกระทะอบเกลืออบเนยนะครับ ต้องบอกว่า คราวที่แล้วติดใจนะครับ หลายท่านชมแล้วบอกโอ้อยากกินอยากกิน ก็ลองไปทำกันดูได้นะครับสำหรับน้ำจิ้มก็สูตรใครสูตรมันครับ